สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้มักแนวแซ่บสู่ผู้สู่คนเนาะครับ มื้อนี้ก็พบกับผมผู้บ่าวเฒ่าในรายการแนวแซ่บ channel เนาะครับ มื้อนี้ก็มีแกงไตปลาเนาะครับ แกงไตปลาเจ้าบ้านหัวนานี่แหละครับ <laughs> ครับผมก็มีผักลวก ผักลวกก็มีผักบุ้งเนาะครับ ผักกะหล่ำ กะหล่ำลวก ผักหนอกบ่ ผักหนอกลวกเนาะครับ ก็มีกะหล่ำสดเนาะครับ หมากถั่วเนาะครับ มีตูมฝรั่งนะครับ มีหมากแข้งครับผม กับผักชีครับผม นี่ผมก็เอามานำตัวนี้ ผักอีตู่ <laughs> ครับ มื้อนี้กินแกงไตปลาเด้อครับ แกงไตปลา เอาผักใส่ก่อน มาครับ ช่วงเที่ยง แกงไตปลา หมากถั่วก็เด็ดเอาโลดล่ะ ถ้ามีกินก็กินกับ หยังก็ หมากอันนั้นเนาะครับ หมากหยังก็เพิ่นเอิ้น สะตอเนาะ สะตอทางใต้ แกงไตปลานี่มันเป็นแกงข้าวปุ้นทางใต้ ขนมจีนครับ ตูมฝรั่งลงนำเนี่ย โลหนึ่งครับ โลหนึ่งเอามา ข้าวปุ้นโลหนึ่ง แกงไตปลาโลหนึ่ง เอ้ย เป็นตาเผ็ดแท้ครับ ผักอีตู่ลงก่อน เด็ดผักชีลงอยู่นำกัน โอ้ หมากยมก็มีเด้อครับ ยอดยม เอาผักหลายๆก่อนผม กินข้าวปุ้นนี่น้ำมันต้องท่วมจานจักหน่อยเนาะครับ มันจึงแซ่บอะ เอามาแข่งอีกก่อน ครับ มา มา บ่เว้าหลายเด้ <laughs> มา ใส่แกงไตปลานำผม แกงไตปลานี่เขาใส่อันนี้นำเนาะครับ ฟักทองเนาะ ฟักทองหมากอึเนาะ แล้วก็มีหน่อไม้เนาะ เอาหน่อไม้นี่ล่ะผมก่อน ครับ มา พี่น้องมา แซ่บแซ่บแซ่บครับ คักคัก อยู่เบิ่งเฮือน บรรยากาศเสียงนก บ่ได้เฮ็ดหลายคลิปมา มันแข็งไหม นึกว่าบ่ค่อยเผ็ดปานใด <coughs> เริ่มเผ็ดแล้วเด้ครับ โรงเรียนก็ปิดยาวเนาะครับ ช่วง อุบลก็เลื่อนว่าสิเปิดมื้อนี้ ก็เลื่อนไปอีกอาทิตย์หนึ่งว่าซั่น ว่าบ่เผ็ดนี่เริ่มแล้วเด้ครับ หลังจากช่วงอันเฮ็ดข้าวปุ้นหาน้ำเนาะ ผมเฮ็ด <laughs> โอ้ย มื้อนั้นเส้นเกือบโล โลกว่าพุ้นนะครับ เกือบบ่เบิดมื้อนะ มื้อนี้เอาแต่แกงไตปลามา กินแต่เนื้อหลาย มากินเส้นมั่ง เส้นกับผัก แข้งบำรุงหัวใจเด้อครับ หมู่บอกว่า สำหรับผู้สาวอกหักนะ ผู้สาวผู้บ่าวอกหักเนาะครับ <laughs> หมากแข้งบำรุงหัวใจว่าซั่น ครับ หน่อไม้ บ่สิบ่เบิด ผักชีก็มี บำรุงหัวใจผมเอาจนสิเบิด แข้ง เหลือสองสามคำสุดท้ายครับ เอาหน่อไม้บ่ครับ อันคำสุดท้าย <coughs> โอ้ ว่าสิบ่เผ็ด กินไปกินมาเผ็ดคือกันเนาะครับ ขออนุญาตกินน้ำก่อนครับ หมากแข้งหมู่เด้อครับ ว่าบำรุงหัวใจ ผมก็เว้าไปตามหมู่นะ ผมก็บ่ทันได้เบิ่ง <laughs> บ่ทันได้ไปเบิ่งศึกษาครับ แต่ผักก็ดีต่อสุขภาพเบิดซุอย่างแหละเนาะครับ ผัก มันเป็นหมู่หนึ่งของสารอาหารห้าหมู่เนาะ ครับผม ครับ มื้อนี้ก็คลิปนี่แหละครับ ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นน้ำไตปลาเนาะ น้ำไตปลาภาคใต้ ว่าสิบ่เบิด 1 โล ว่าสิบ่เบิด ครับ ก็ผู้บ่าวเฒ่าก็ขอฝากคลิปนี่แหละครับ น้ำข้าวปุ้นแกงไตปลานี่แหละครับ ไว้ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ ผู้ใดมักกดซับสไครบ์ ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้เบิ่งคลิปของผู้บ่าวเฒ่าได้ต่อๆ ไปเนาะครับ เป็นกำลังใจให้แหน่ครับ ลูกหลานบ้านเฮาเนาะครับ <laughs> ครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนละครับ สวัสดีครับ